ค่าไตมันสูงขึ้นก็ไปปรึกษาหมอ หมอก็เลยอุลตราซาวด์ดู อุลตราซาวด์เสร็จแล้วเป็นซีสต์อะอยู่ตามที่ไตอะเต็มไปหมดเลย ทั่วไปหมดบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ มันไม่มีผ่าตัดก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ ผมก็นึงทำบุญครับ จังหวัดนครปฐมต้นตระกูลเป็นโรคไตครับ แม่เสียชีวิตไปเมื่ออายุ 78 โรคไตครับ พี่ชายอายุ 59 เป็นโรคไตตายเหมือนกันครับ ผมก็เลยดูโทรทัศน์ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยเอามาบำรุงไตดู ก็ได้ผลนะตัวนี้ ซื้อยาตัวนี้มาบำรุงไตดูนี่ ค่าไตดีขึ้น ดีขึ้นชัดเจนเลยครับ ไปตรวจมาพฤศจิกาปี 64 ค่าไตมัน 23 การทำงานของไตอะการทำงานของไตอีกตัวมัน 1.59 สูงมากครับ ผมก็เลยกินยาตัวนี้มา 2 เดือนกว่าครับ 2 เดือนมกราไปตรวจใหม่ ก็เลยได้มานี่ครับ ตัวบน 23 กว่าก็เหลือ 16 ปกติเลยครับ นี่ แล้วก็อีกตัว 1.59 ตอนนี้เหลือ 1.39 ครับ ลดมาเห็นชัดเจนเลยครับ นี่ ซื้อยาตัวนี้มาบำรุงครับ นี่บำรุงไตได้ผลจริงๆครับ นี่ไม่ได้โฆษณานะ นี่เรื่องจริงครับ ผมต้องรักษาตัวเองครับ ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า UMI UMI มีส่วนผสมต่างๆ จากสารสกัดสาหร่ายทะเล เรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณ ช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกัน ความเจ็บป่วยบางอย่าง ปัญหาบางอย่างที่เรามี เป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไป ฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ ช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็น ประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดน คือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกาย เพื่อลดการอักเสบนั้น ฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้ และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้น มันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้ มีประโยชน์มากมาย ที่ได้จากฟูคอยแดน เมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดน เมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจล เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล คุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลัง เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกาย ร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็ว อย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้น ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วย UMI เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกคนควรจะลองมัน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน